3 ทุ่ม 36 ผ่านใจกลาง แล้วค่อยบันทึกต่อนะ 3 ทุ่ม 38 สาวๆ ไม่ได้ออกมานะ นั่นจะเป็นสะพาน โอ้ย ดูว่ากัน โอ้ย แค่นี้แดงก็ ร้านเหล้าใจกลาง เดี๋ยวถึงสะพาน สาวมาเที่ยว